บพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเตนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มานะครับเนี่ยยังไม่นานเลยครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับนี่แต่ก็สวยงามเงาวับทีเดียวนะครับท่านดูครับเห็นชัดเจ๋วเลยนะครับไม่ว่าตัวหนังสือหรือว่าบรมรูปพระองค์ท่านเนี่ยครับท่าน แต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ผมมีกำลังใจหาเหรียญที่ผลิตน้อยๆ มาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้ดูและได้ชมนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่ สีทองล้วนๆนี่ เห็นรอยดำปีไม่มีอะไรนะครับท่านเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับแบบนี้ล้างออกนะครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับท่านเห็นชัดเจนนะครับตัวหนังสือชัดเจนมากครับท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน และบรมรูปพระองค์ท่านดูครับนี่คมชัดเจ๋วมากครับท่านไม่มีรอยขูดขีดอะไรมากมายครับแต่ก็มีแน่นอนครับเรื่องมีแต่น้อยมากเลยครับท่าน เรามาดูขอบเฟืองกันดีกว่าครับว่าเป็นไงมั่งขอบเฟืองเดือนนี้รู้สึกว่าจะโอเคอยู่นะครับนี่คมชัดเจ๋วมากครับดูครับขอบเฟืองเรียบครับไม่มีรอยบูรบี้อะไรมากมายเลยครับท่านมีแต่อยู่ที่ขอบเหลี่ยมแค่นั้นเองครับท่านแต่ตรงกลางไม่ค่อยมีเลยนะครับ สุดยอดกับหาเหรียญที่สมบูรณ์แบบแบบนี้นี่รู้สึกว่าจะยากมากนะครับทุกวันนี้ ไม่ใช่ว่าจะหาเจอได้ง่ายๆเลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับแบบนี้ครับสวยงามไหมสวยงามจริงๆครับท่านนี่ครับ เรามาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหลังอืมเห็นชัดเจนนะครับด้านหลังนี่ครับไฟดับไปแล้วครับเนี่ย ประเทศไทยครับอักษรเบลครับ สามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาที่หนึ่งนะครับท่านสำหรับอักษรเบลนี้นะครับท่าน สำหรับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านเพื่อที่จะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นปีพศอะไรนะครับหรือว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่านสองห้าห้าหนึ่งนะครับ เหรียญปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านสงสัยจะผลิตเยอะพอสมควรนะครับท่านสำหรับปีสองห้าห้าหนึ่งเนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาครับท่าน และล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาท อาราบิกนะครับ แล้วนี่ครับมาดูอีกจุดหนึ่งครับนี่ครับ จุดที่ซื้อขายอีกจุดหนึ่งครับสมบูรณ์แบบก็คือตรงนี้ครับนี่ครับ พระปรางวัดอรุณนี่ครับเห็นชัดเจนมากนะครับท่านโดยเฉพาะรอยนูนตรงนี้ครับนี่ตรง กลางเจดีย์นี่ครับนี่เห็นไหมครับเห็นชัดเจนแบบนี้ครับนี่นะครับ เหรียญ ที่สมบูรณ์แบบราคาดีก็ต้องแบบนี้นะครับท่านไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังครับแล้วก็บรมรูปองค์ท่านอย่างนี้ก็ชัดเจนอย่างนี้นะครับโอเคมากนะครับเห็นดูสิครับ ดูดีนะครับสวยงามขนาดไหนครับ ไฟไม่ได้ส่องนะครับมันก็เลยเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่ไฟมันดับไปเมื่อกี้นี่ครับผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นครับกับโทรศัพท์เครื่องนี้นะ นี่ครับด้านหลังก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับสวยงามมากนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้ ห้าสิบเอ็ดเนี่ยนะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้าน หนึ่งแสน เท่าไหร่ครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน สามร้อย หกสิบเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูซีนั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับท่านเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ